วันนี้มีกิจกรรมผู้ว่าแบงก์ชาติพบสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งก็ได้ประเมิน ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากสงครามการค้ามากที่สุด พร้อมกับย้ำว่ามาตรการของแบงก์ชาติต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ เพื่อรองรับการชะลอตัวทางเศรษฐกิจครับ คุณเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมผู้ว่าการพบสื่อมวลชน Meet the Press ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุถึงผลกระทบจากมาตรการทางภาษีของสหรัฐ พร้อมคาดการณ์ฉากทัศน์ สองด้านนะครับ ประกอบด้วยระยะเวลาของผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ซึ่งยังไม่มีความชัดเจน แต่จะไม่หนักเท่ากับช่วงโควิด และวิกฤตต้มยำกุ้ง พร้อมเชื่อว่าประเทศไทยจะสามารถผ่านสถานการณ์นี้เอาไว้ได้ แต่ว่า ห้า กลุ่มที่จะได้รับผลกระทบหนักที่สุดในครั้งนี้ก็คือกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า ชิ้นส่วนยานยนต์ อาหารแปรรูป เครื่องจักร สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ และกลุ่มที่อยู่ในซัพพลายเชนของอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับ และปัญหาที่น่ากังวลที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือสินค้าจากต่างประเทศที่จะทะลักเข้ามาในไทย จึงควรใช้มาตรการทางการค้า ทั้งการตอบโต้การทุ่มตลาด และตรวจสอบมาตรฐานสินค้าอย่างเข้มงวด ส่วนมาตรการทางการเงินของแบงก์ชาติได้ปรับลดดอกเบี้ยนโยบาย สอง ครั้งในปีนี้นะครับ ถือว่าเหมาะสมกับผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้ว หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงก็พร้อมปรับลดดอกเบี้ยเพิ่มเติม แต่ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะอัตราดอกเบี้ยมีจำกัด นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยยังพยายามดูแลตลาดการเงิน ไม่ให้ผันผวนเร็วเกินไป และออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ผ่านโครงการคุณสู้เราช่วย ผู้ว่าแบงก์ชาติยังเสนอให้รัฐบาลทบทวนโครงการ Digital Wallet เฟสที่เหลือนะครับ และโครงการ Entertainment Complex ด้วย โดยเปลี่ยนไปเน้นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่ไทยมีความเชี่ยวชาญ รวมถึงออกมาตรการช่วยเหลือที่เฉพาะเจาะจง เน้นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบเท่านั้นครับ